หัวข้อนี้เราจะหา ผลบวก ผลต่าง ผลคูณ ผลหารของจำนวนจริงในรูปกรณฑ์ คำว่ากรณฑ์ก็คือ root แหละนะครับ ก็คือเราจะดูซิว่าถ้าเลขที่เรามีติด root เอามาบวก เอามาลบ เอามาคูณ เอามาหารทำยังไง ใช่ไหมครับอ่ะมันก็มีทฤษฎีบอกอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไม่ต้องอ่านก็ได้ เพราะว่าดูแล้วงงใช่ไหม เอาง่ายๆ ถ้าจะบวกจะลบก่อน จะบวกจะลบได้เลขใน root ต้องเท่ากัน เลข root ต้องเท่ากัน ถ้าใน root ไม่เท่ากันบวกลบไม่ได้นะครับ ถ้าเท่ากันเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เอาเลขข้างหน้า มาบวกลบกัน ดูตัวอย่างที่1 3 root 5บวก4 root 5เนี่ย สังเกตว่าใน root เท่ากันเรียบร้อย นักเรียนจับมาบวกกันได้เลย เวลาบวกกันบวกแค่เลขข้างหน้านะ อย่าเอาทะลึ่งข้างใน root มาบวกกันนะครับ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเหมือนนักเรียนมีอย่างเงี้ยนักเรียนมี 3x บวก 4x เราก็ตอบ 7x ก็คือเราเอาเลขข้างหน้าเนี่ยมาบวก ไม่ได้เอา x มาบวกด้วย เพราะมันเป็นตัวเดียวกัน ใช่ไหมล่ะ ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นอันนี้ root 5กับ root 5ก็เวลาบวกบวกแค่ข้างหน้า ถ้าจะเขียนให้เต็มก็คือเอา3บวก4แล้วค่อยมี root 5อย่างนี้คำตอบก็คือ7 root 5โอเคง่าย เคยเรียนแล้วนะ ต่อไป 12 การลบก็เช่นเดียวกัน root 7เหมือนกัน root 7เหมือนกัน ลบกันได้ เอาข้างหน้ามาลบ เอา12มาลบ5 root 7คำตอบก็คือ7 root 7เคลียร์นะครับ ต่อไปข้อที่3งานเริ่มเข้าแล้วก็คือ มันเป็น root 12กับ root 27อย่างเงี้ยไม่ได้ ลบกันเลยไม่ได้ เพราะว่าเลข root มันไม่เท่า แต่เราแก้ได้ก็คือเราจะดึงเลขออกจาก root ยังจำได้ไหม วิธีดึงเลขออกจาก root ก็คือจะต้องดึงตัวที่ซ้ำกัน2ตัว ออกไป เพราะว่ามันเป็นรากที่2ไง ไปดูก่อน12เนี่ยอะไรคูณกันได้12มันคือ2คูณ2คูณ3ใช่ป่ะ2 2 4 4 3 12 27เนี่ยคือ3คูณ3คูณ3แปลว่านักเรียนสามารถดึงตัวที่ซ้ำกันออกข้างนอกได้จำได้เนาะเนี่ยอย่างเนี้ยดึงซ้ำเลข2อันเนี้ยซ้ำเลข3ดึงออกไป ดังนั้น เลข2ที่ดึงออกไปเนี่ยจะไปคูณ3ข้างหน้าเป็น6แปลว่าตัวแรกจะเป็น6 root 3จาก12เหลือ3แล้วเราดึงเลข2ออกไปปุ๊บเอาไปคูณนะครับเหลือเลข3ตัวเดียว อันทางขวาเช่นเดียวกันมีคู่3ดึง3ออกลบกับ3 root 3เมื่อทำเสร็จปุ๊บเห็นไหมเลขใน root เท่ากันก็ลบกันได้เลย เอา6ลบ3 root 3ก็ตอบเลย3 root 3จบ นะครับนี่คือการบวกลบตัว root หรือตัวกรณฑ์โอเคสรุปก็คือ ถ้าใน root เท่ากันบวกลบกันได้เลยจบเอาเลขข้างหน้านะ แต่ถ้าใน root ไม่เท่าเราสามารถเปลี่ยนให้เท่ากันได้ถ้ามันทำได้นะก็คือดึงเลขที่ซ้ำออกไป นะครับอ่ะ บวกลบจบไป ต่อไปเป็นการคูณหาร นะครับ คูณหารเนี่ยหลักการง่ายกว่าเมื่อกี้นิดนึงก็คือว่าถ้ามันเป็นรูทหรือรากชนิดเดียวกัน ตัวในรูทน่ะ คูณหารกันได้เลย ยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างที่6สังเกตว่าทั้งคู่เนี่ยมันเป็นรากที่3ทั้งคู่แต่เลขข้างในไม่เท่ากันนะเป็น6กับ4อย่างเงี้ยไม่เป็นไรเพราะว่ามันอยู่ใต้กรณเดียวกันคือรากที่3นักเรียนคูณเลย ก็จะกลายเป็นรากที่3ของ6คูณกับ4ก็คือตอบรากที่3ของ24ได้เลย เข้าใจปะ6 4 24คูณเลยเพราะมันเป็นรากเดียวกัน นะครับ ตอบรากที่3ของ24ก็ได้หรือถ้าอยากจะดึงเลขออกสมมุตินะก็ต้องมานั่งแยกดูซิเฮ้ยอะไรคูณกันได้24ป่ะ24ก็8 3 24 8เนี่ยคือ2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ3เราจะดึงเลขออกจากรูทใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้ดึง2ตัวนะก่อนหน้านี้เราดึง2ตัวเพราะว่ามันเป็นรากที่2เราเลยดึง2ตัวแต่เนี่ย มันเป็นรากที่3เพราะฉะนั้นเวลาพวกหนูดึงต้องดึง3ตัวนะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จะตอบ2รากที่3ของ3นี่ถ้าจะตอบคือตอบแบบ โอเคนะครับ บอกก่อนตัวนี้ กับตัวนี้ ค่าเท่ากันอยู่ที่ว่าดูชอบตอบแบบไหนก็แล้วแต่ โอเค ต่อไปตัวอย่าง2นี่ รูท18หารรูท2สังเกตทั้งคู่อยู่ในรูท2เหมือนกันดังนั้นเอาข้างในมาหารได้เลย ก็จะเป็นรูทยาวๆก็ได้18หาร2 18หาร2ได้9แปลว่ามันเป็นรูท9นั่นเองก็ตอบได้เลยครับรูท9ก็คือ3เคลียร์ อ่ะผ่าน ต่อไปถ้าไม่เท่ากันบ้างอ่ะอย่างนี้มาเนี่ยไม่เท่าละเห็นไหม มันเป็นรูท3อย่างนี้เขาเรียกว่ารากที่2ใช่ไหมครับ กับ อันนี้รากที่3ของ9เห็นไหมอยู่คนละกรณอย่างนี้9 3 27อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับต้องเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนให้ มันเท่ากันทีนี้จะแนะนำว่า ให้ทำเป็นเลขยกกำลังก็จะง่ายดีหมายความว่ายังไงขอซูมหน่อย รากที่2ของ3เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วสอนแล้วนะจากคลิปก่อนเนี่ยมันคือ3กำลัง1ส่วน2ถูกปะ ต่อไปคูณ ไอ้9เนี่ยฟังดีๆนะไอ้9เนี่ยมันคือ3กำลัง2ถูกไหม9คือ3กำลัง2แล้วมาถอดรากที่3สอนแล้วว่าถอดรากที่3เนี่ยมันคือตัวส่วน เพราะฉะนั้นสรุปก็คือรากที่3ของ9เนี่ยเราจะคือ3กำลังเศษ2ส่วน3กำลัง2ได้9ส่วน3ข้างล่างคือรากที่3ถามว่าเราเปลี่ยนอย่างนี้เพื่ออะไร เพราะว่าตัวฐานมันเท่ากันแล้วไงครับ เราจับเลขชี้กำลังมาบวกได้ ดังนั้นน่ะมันจะเป็น3กำลังเศษ1ส่วน2บวกเศษ2ส่วน3 เข้าใจปะแล้วนักเรียนบวกเศษส่วน อ่ะได้เท่าไหร่อ่ะ บวกเศษส่วนอาจจะคอรนอได้อ่ะเป็น3บวก4ส่วน6ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยจะกลายเป็น3กำลัง7ส่วน6จะตอบเป็นเลขยกกำลังแบบนี้ก็ได้หรือบางคนถามว่าอ้าวครูแล้วอย่างเงี้ยผมอยากตอบเป็นรูทเป็นกลนๆได้ไหมตอบได้ เพราะว่า3กำลัง7เขียนไป ส่วน6ข้างล่างเนี่ยมันก็คือรากที่6นั่นเอง ก็ตอบแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะอยู่ที่ชอบจะตอบแบบไหน ฟังทันไหมอ่ะนี่คือการบวกลบนะครับคูณหารกรณใช่ไหมติดรูทนะ พอได้ อ่ะ ทันไหม อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดกัน